รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาก่อนเวลานะคะ <laughs> ตั้งหนึ่งนาทีแน่ <laughs> แต่ว่ามีคนมาก่อนเวลากับเราแค่สามคน <laughs> ให้คิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกันค่ะ ก็เลยมานี่ไง <laughs> เพราะว่าในไลน์ pop-up เลยยังคุยกันได้แป๊บเดียวอยู่เลยใช่ไหม วันนี้ก็เลยมา นี่ไงเราต้องคำบังว่า <laughs> หรือว่าต้องต้องอะไรนะ คานิจิวะ แค่แค่ซิงโอ้ยไทยแกก็ใครเห็นหนูเราไทยเก๊กบ้างค่ะ หนูอ่านไม่ทันนะเมื่อกี้อะไรไปนะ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 หายไปไหนอ่ะไปค่ะดูติดกิ๊บเป็นแถวเลยรำไทยเก๊กเป็นไงบ้างเอ้ยทุกคนมันมันดีต่อสุขภาพนะคะ ทุกคนต้องลอง <laughs> แต่คิวกินเลยอ่ะไหนรำไทยเก๊กให้ดูหน่อยอืมไม่เอาแล้วค่ะ ทุกคนคะเราจะออกไปข้างนอกสักครู่หนึ่งนะคะเงียบเงียบสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วมีกระติกน้ำคู่ใจไปไหนโอ๊ะโอ๊ะไม่มีที่ตั้งกล้องด้วยเชิญค่ะสู้ๆกับการอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เชมเชมก็มีสอบเหมือนกัน เป็นสอบภาษาจีนนะคะ บทที่หนึ่งกับบทที่สองทำไมมุ้งมิ้งสดใสแบบนี้ แน่นอน เพราะว่าช่วงนี้เราเป็นเด็กไงคะ Happy happy โอ้ happy เอออะไรเดี๋ยว เดี๋ยวดูมานะคะหนูควรไปอยู่ที่ไหนดี ตอนนี้หนูต้องหาที่ไปก่อน เออทุกคนคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูจะลงไป ตรงนั้น ตรงนี้ ตรงโน้น สักครู่ โอเค หนูว่าตรงนี้ปลอดภัย ดูน่าสงสารนะ ท่องเที่ยวใช่ไหม โอ้ วันนี้หนูว่าเราน่าจะมาได้แป๊บเดียวมากๆค่ะ ที่นี่ที่ไหน <laughs> ที่นี่ที่ไหนเสียงกล้องไหมคะ กลายเป็นเด็กเร่ร่อนแล้วใช่หนูไม่มีที่ไปแล้วตอนเนี้ย ว่าไว้นีตาชี ตาชีอ๋อ วันนี้หนูได้คำใหม่ด้วยนะ วันนี้หนูได้คำว่า หวานอัน แปลว่าฟันดี้ หวานอันนะคะ สุด <laughs> ถ้าเกิดว่าเราต้องย้ายที่อีกเราคงต้องปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เนี่ยหัวเราะในภาษาจีนน่ะ หัวเราะในภาษาจีนหัวเราะแบบไหนเหรอ ฮ่าฮ่าไม่ใช่ หนูจำเสียงไม่ได้ เสียงหัวเราะของภาษาจีน ทำไมต้องแอบไลฟ์คะ ใช่ เราแอบอยู่แบบเป็นโจร <laughs> เป็นโจรก็เลยต้องแอบไลฟ์ค่ะ เหมือนโจรมากเลยตอนนี้ <laughs> เป็นโจร เอ้ยแพ้แชมแชมลุคนี้ อืม อืม <laughs> ตอนนี้ก็คือแบบลับลับล่อล่อ ลับลับล่อล่อมากเหมือนโจรเลย สักพักมีคนปิดไฟจะทำไงเนี่ย อุ๊ย ถ้าเกิดไฟดับเนี่ย ถ้าคนปิดอ่ะ ก็จะไม่ตกใจนะ แต่ถ้าไม่ใช่คน <laughs> ไม่ได้ ถ้าเกิดไม่ใช่คน หนู หนูวิ่งนะ หนูปล่อยไลฟ์ไปตรงนี้เลยนะ <laughs> ทุกคนก็คุย คุย คุยไปก่อนนะคะ หนูลาก่อนค่ะ เจอน้อยกลายใจ หนูลาก่อนเลยนะ ถ้าเกิดแบบไฟดับเนี่ย เพราะว่าสวิตช์ไฟอยู่ตรงนั้น ถ้าคนปิดหนูจะเห็นนะคะ 我爱你ภาษาจีนคือ 我爱你แต่ถ้า you รัก me ให้เรียกอะไรดี I love me เอ้ย you love me and I love you หนู หนูจะไม่ตก เพราะว่าถ้าตกแล้วต้องคัดเยอะมาก หนูว่า หนู หนู หนูจะมาเล่าค่ะ <laughs> ถึงเหตุการณ์ที่หนูเจอมา แล้วเราตอบคำถามแบบว่าเขาจะมีคำถามมาหนึ่งประโยค แล้วเราก็ตอบหนึ่งประโยคอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วหนูก็ตอบแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ ก็แบบตรวจ อืม ถูกต้อง แล้วตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันต้องใส่จุดด้านหลังด้วยค่ะทุกคน แล้วหนูก็ลืมเขียนจุดไป ทุกข้อเลย ตอนนั้นดีนะมีแค่ห้าข้อ หนูก็โดนคัดจุดห้าหน้าค่ะ สุดยอดเลย แล้วหนูแบบว่าดีนะที่มันเป็นจุดอะเพราะว่าจุดมันก็แค่แบบจุ๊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 บอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าไม่ใช่จุดแล้วก็ ตัวเย่ <laughs> ไม่น่ารอด หนูแบบว่ารู้สึกว่าการคัดเป็นอะไรที่สนุกมากเลยอะแบบว่าถ้าสมมติว่าเราเขียนผิดคำนี้ แล้วพอเราได้คัดเยอะๆเราจะจำได้นะ เหมือนจุดที่หนูคัดอยู่เลย อุ้ย ทุกคน หนูอยากพูดต่อ หนูมีชื่อภาษาจีนนะ หนูมีชื่อภาษาจีน หนูชื่อ ชื่ออะไรนะ ชิวเหยียน เอ้ย เดี๋ยวนะ ชิวเยี่ยนหง หนูจับได้ชื่อนี้ คุณครูบอกว่าชื่อนี้เหมาะกับหนีมากเลยอย่างนี้ ชิวเยี่ยนหง แต่ยังไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร เดี๋ยวต้องไปหาคำแปลก่อน เรียกหนูว่า ชิว วอชิฮวนชื่อนี้มาก <laughs> พูดภาษาอะไรเนี่ย เปล่า หนูยังจำไม่แม่นเท่าไหร่อะ <laughs> แล้วหนูเรียนประโยคเก่งๆจะมาพูดด้วยนะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังเรียนอย่างสนุกสนานค่ะ รู้สึกว่า happy เฮฮามากเลย แล้วเหล่าชิวใจดีมากเลยนะ เหล่าชิวทำพวงกุญแจที่เป็นรูปเราแบบนั่งตัวการ์ตูนอะให้ทุกคนเลย แล้วก็ให้กระเป๋าว่าเนี่ยเราเป็นเด็กศิลป์จีนนะ อุ๊ยน่ารักอะ แต่ว่ามันอยู่ตรงนู้นน่ะ ไม่ได้แบบ เอามาด้วยอยากให้ทุกคนดูมากเลย แล้วเขียนชื่อเราติดด้วยนะ ชิวเยี่ยนหงอย่างนี้ happy ไหม happy กับการไปโรงเรียนมากเลย <laughs> ไว้เราจะมาพูดให้ฟังอีกนะ บ๊ายบายค่ะ เฮ้ย แม่นางชิวไปก่อนนะคะ <laughs> ปกติเขาต้องเรียกชิวหรือเรียกหงอะ แต่แต่เราชิวเรียกชิวนะ แบบเพื่อนก็เรียกชิว ชื่อชิวแบบอืมรู้สึกเข้ากับเรานะ สบายสบาย ชิวนี่แปลว่าอะไรนะ นกนางแอ่นใช่ไหม เป็นนก ไปแล้วนะคะ ขอให้วันนี้ทุกคนหวานอันนะคะ บ๊ายบาย หวานอัน หวานอัน